ครับอยู่ผมช่อง I Hang นะครับ วันนี้เราก็จะมา เล่าประสบการณ์ที่ผม ขึ้นลงรถไฟฟ้าแล้วก็ ไปงาน Thailand Game Show ปี 2025 นะครับผม ที่ศูนย์บริการเศรษฐกิจนะครับ แล้วผมก็ ดีใจมากที่เข้ามาในงานนี้นะครับ แล้วก็ผมก็ลืมบอกอย่างนึงก็คืองาน Thailand Game Show ผมไม่เคยเข้าเลยนะครับผม 2023 2024 เนี่ยผมไม่เคยเข้าผมเข้า 2025 เป็นครั้งแรกมาก เพราะว่า ผมไม่เคย ลง ผมไม่เคยขึ้นรถไฟฟ้า เลยนะครับ ผมขึ้นรถไฟฟ้าตั้งแต่ปี 2025 นะครับ ตอนมกรานะครับ ตอนต้นๆเลย 1 1 2 3 มกรา เข้า BTS ครั้งแรกนะฮะลงสยามสแควร์แล้ว ซึ่งกูก็ หลงทางนะทำอะไรก็ไม่ถูก ก็ชินแล้ว เดี๋ยวนี่ผมพูดเรื่องรถไฟฟ้าหรือกูเข้างาน Thailand Game Show วะ แล้วก็ทีนี้ก็ ผมก็ อยากลองไปงาน Thailand Game Show ดูบ้าง ผมก็เลย ขึ้นรถไฟฟ้า BTS ไปนะครับสถานที่ผมอยู่ก็คือที่คูคตนะครับผมแน่นอนผมเป็นเด็กปทุมนะครับ ผมก็เลยลงที่ ห้างแยกลาดพร้าวนะครับ แล้วก็ลงที่ ไปที่ MRE ที่ รัชโยธินนะครับ เข้ามาครั้งแรกโอ้โหมันดีเลยครับทีนี้ แล้วก็ พอวันต่อมาที่ผมต้องเตรียมชุดคอสเพลย์ไปครับ ซึ่งวันแรกผมคอสเพลย์ไปก็คือผมคอสเป็นลีออนนะครับจาก Resident Evil คือผมแบบผมใส่ชุดคอสจากบ้านไปถึงที่นี่ไหม ไม่ครับ ผม นี่เลยนะผมที่ผมถือกระเป๋าไปกระเป๋าเป้ไปเลย ก็คือแบบ ผมเดินไปเลยนะครับ เดินไปเลยแล้วก็ นี่ไปเลยครับ คือครอบครัวผมก็จะบอกว่า ไปใกล้สุดคือไปที่หมอชิต แล้วก็ไปลงที่ ไอ อะไรนะจตุจักรลงไปที่สวนจตุจักรแล้วผมแบบต่อมัน นั่นแหละ แล้วก็วันที่เรานะฮะ เตรียมตัวที่จะไปงานนะครับ ผมก็เลยสร้างอุปกรณ์นะครับ ซึ่งมันมีกฎข้อหนึ่งคือห้ามสร้างอาวุธใช่ไหมผมสร้างปืนนี้ขึ้นมานะครับ ก็คือปืน SKUSP นะครับ คือมันนี่มากเลยนะครับผม แล้วผมลืมบอกไปครับ คือวิดีโอนี้ ผมอัด ขึ้นมาผมอัดวันจันทร์นะฮะที่วันที่ 20 แต่ผมก็มี footage ของคลิปนั้นๆด้วยที่ผมอัดเอาไว้ไม่เป็นไรครับผม นี่ได้เลยครับผม ตอนผม คอสเป็นลีออนเรียบร้อย พอวันไป ผมกินข้าวเสร็จ แล้วผมก็เกิดอาการที่บอกว่าผมแบบ โอ้บอกอาการแบบโอ้โหไม่อยากจะพูดว่า ไม่อยากพูดเลยกันเพราะว่าคนดูอ่ะหิวแบบกินข้าวอยู่ ผมจะบอกว่าผมขี้แตกนะครับตอนไปงานนะครับผมคือผมขี้แตกตอนไปงานคือผมอยู่ที่หมอชิดเว้ยแล้วก็แบบ คือผมเข้าห้องน้ำเว้ยเข้าห้องน้ำที่สวนจตุจักรใช่ไหม แล้วก็แบบ ทิชชู่อะแม่ง7 บาทโอ้โหกูท้อมากเลยใครไปยืมตังกูวะ ใครแบบขอแลกตังค์มานี้แล้วเขาก็ใจดีเขาแลกตังค์ผมแล้วผมก็ เสร็จแล้วแล้วก็นี่เลย ผมลง MRT ครั้งแรกผมก็ จ่ายตังค์หยอดเหรียญนะฮะแล้วก็ เข้า MRT นะครับแล้วตอนที่ผมเข้ารถไฟ MRT ครั้งแรกเฮ้ยแม่งแบบ มันติดกันไปทั่วคือแบบผมแบบโอ้โหมึนไปเลยอ่ะก็คือแบบกูจะง่วงให้ได้ก็คือแบบ คือแม่งติดแล้วแม่งเวลานานมากคือที่ผมแบบผมเข้าไปจริงผมเข้าในเวลา10 9 โมง 10 โมงนะฮะ ไอ้ที่เศรษฐกิจปุ๊บมันแหกมันเยอะแล้วตอนที่ผมจะหยอดไปใช่ไหม ผมแบบสิ่งที่คาดคิดก็คือผมแบบ ทำไมมันหยอดไม่ได้วะทำไมมันหยอดไม่ได้พอพี่เขาบอกว่าลองไปนี่ดูผมเลยรู้ว่าอ๋ออย่างนี้เองคือผมรู้ตั้งนานแล้วแหละ ว่าแบบคือผมอะหยอดเสร็จแล้วอะทำไมมันเหรียญมันไม่นี่วะพอผมลองเยไปที่เอาไอ้เหี้ยได้เฉยแล้วผมก็ไปเลยพอตอนไปปุ๊บไอ้เหี้ยทำไมมันหยอดไม่ได้ก็เลยบอกเขาเลยผมเลยจ่ายตังค์20 บาทแล้วก็ ผ่านไปได้เลยนะครับผมง่ายมาก แล้วผมไปครั้งแรกนะครับผมก็เตรียมชุดใส่ชุดเป็น Leon S. Kennedy นะครับผม ซึ่งมันค่อนข้างที่จะผมจะพูดคำนั้นว่าผมจะพูดว่าเป็นเพื่อนหรือเป็นพี่ได้ไหมเพราะว่า ผมนัดเพื่อนเอาไว้นะครับผมจะเรียกว่าเพื่อนหรือพี่ก็ได้ผมจะพูดว่าพี่ก็ได้ผมจะเรียกว่าเพื่อนก็ได้ผมก็ขอเรียกว่าเพื่อนแล้วกันนะ คือผมนัดเพื่อนนะครับว่านี่กันเพราะว่าเขาว่าเป็นแก๊ง RE นะ เขาว่าเป็นแก๊ง RE ผมก็เลยแบบแต่งตัวเป็นลีออนแล้วก็ถ่ายรูปให้เขาแล้วครับแล้วก็ส่งให้เขาว่าขอบคุณมากครับไอ้ขอบคุณมากค่ะมาอย่างนี้ เพราะว่าเพื่อนผมแบบ เขาเป็นกลุ่มเขาเป็นแฟนคลับคอมมา ผมก็เลยแบบ จะเข้างาน Thailand Game Show นะครับซึ่งประมาณก็ ราคามันอยู่ที่200-300 บาทใช่ไหมที่เราไปนะครับ แล้วตอนที่ผมเข้าไปครั้งแรกอะผมไม่รู้ว่าไอ้เหี้ยมันเข้ายังไงวะผม ไปไอ้เหี้ยผมแบบ ไม่รู้จริงเลยเหี้ยมันเข้าไปไงเพราะเพื่อนผมมันเข้าไปแล้วว่าเขาซื้อบัตรเรียบร้อยแต่ผมไม่ได้ซื้อบัตรไงแล้วเขาก็บอกว่าอ๋อต้องสแกนจ่ายนะครับต้องสแกน QR code แบบนี้ไอ้เหี้ยกูก็ QR code จริงๆแล้วกูก็จ่ายเรียบร้อยกูจ่ายเรียบร้อยปุ๊บแล้วกูก็เข้าไปงานกูเข้างานครั้งแรก เหี้ยสวรรค์โคตรๆเลยนะครับแต่งตัวเป็นลีออนเนี่ยแม่งแบบเดินไปมีคนแม่งก็บอกว่าไอ้เหี้ยแม่งแต่งตัวลีออนนี่เลยครับผมไป เจอกันในนี่ผมอันนี้ก็ไปงานเอฟบอลซึ่งผมไม่ได้เป็นแฟนเขาผมเป็นแฟนคลับ PlayStation ไป เลยมาผมก็ทำกิจกรรมไปเรื่อยๆก็คือแบบตามภาษาเด็กเล่นอ่ะ ก็คือแบบนั่งถ่ายรูปอ่ะ ถ่ายรูปไปเลยที่นู่นนั่นนี่ไปด้วยแล้วก็ demo ของ RE 9มาเรียบร้อยแล้วนะครับซึ่งผมบอกเลยว่าแม่งสนุกมาก ตอนเล่นครั้งแรกไอ้เหี้ย แม่งดีจริงๆนะครับผมอันนี้คือเล่าประสบการณ์ไปเรื่อยๆครับ
พี่เป้าครับ กับลุงเดครับ
ไปครับคือแบบ งานเสร็จเรียบร้อย เราแบบกลับบ้านแยกย้ายทางกลับบ้านผมก็เจอพี่คนดังคนหนึ่ง เขาเป็น อันนี้เขาเพลเป็นบิกกี้ไบเดอร์ของรูปที่เรานี่กันครับมาเชิญ ไปพร้อมกันวันที่2
ก็เป็นวันที่2นะครับ ของการไป Thailand Game Show แล้วครับผม เป็นวันที่2ที่ไม่ค่อย นี่เท่าไหร่นะครับเพราะว่าผมมาประมาณ4 โมงนะครับ 3-4 โมงนั่นแหละก็เลยไม่ค่อยดีนะครับผม ก็เลย พอก็ไม่ค่อยดีแล้ว ปกติแล้ว <laughs> สร้างสรรค์นะครับวันนี้คนนี่มาเยอะมากเลยนะครับแต่ว่า แบบผมก็ถ่ายรูปมาน้อยๆนะ <laughs> ก็ตามนั้นนะฮะ ผมคอสเพลย์เป็นเจมส์ซันเดอร์แลนด์แล้ว
เราก็เจอกับเพื่อนผมนะเพื่อนผมก็ นี่มาเลยก็เจอเพื่อนนะ แต่ว่าเพื่อนเขาคอสเพลย์เป็นกลุ่ม Devil May Cry แต่ผมไม่ได้คอสเป็นกลุ่ม Devil May Cry นะครับผม คือทำไมถึงคือผมเคยเกือบจะมาตั้งแต่ตอนบ่าย 2กับเที่ยงแล้วแต่ว่าคือผมไม่รู้ผมจะคอสเป็นตัวอะไรดีเพราะว่าแบบเชี่ยมันคอสมันยากขึ้นแล้วประมาณนี้แต่ตอนนี้ผมคิดว่าทำไมกูไม่คอสเป็นดันเต้ขี้ยาวะอ๋อแต่กูก็หาเหตุผลว่าอ๋อกูไม่มีเสื้อคลุมกูไม่มีสร้อยคอว่ะ ทำตัวให้กับมึง ไปนู่น
ถ่ายรูป คนใน คนที่คอสเพลย์เสร็จแล้วผมจะเอารูปแมรี่นะ ในการแบบ ให้กับคนที่ แบบใครเข้ามาถ่ายผมครับจะให้ไปได้ฟรีเลย แต่แม้มันมีรอยก็ตามนะครับ โอเคครับผม 10 20 30 40รูปนี้ก็ผมถ่ายเรียบร้อยผมให้พี่แกแล้วกันครับผม ครับขอบคุณมากครับผม ครับได้ส่งรูปให้กับเจมส์อีกคนนึงนะครับ <laughs> ผมก็ต้องขอบคุณคนที่คอสเพลย์เป็นเจมส์มากเลยนะครับ โอเคครับขอบคุณมากครับผม ทีนี้ก็ นี่เลยนะครับผมอันนี้ก็จบไว้ที่เพียเรียบร้อยแล้วนะผมสำหรับรูปทั้งหมดที่ ผมไปงาน Thailand game show นะครับ ซึ่งข้างในผมก็ไม่ได้เข้าไปครับ เพราะว่าผมขี้เกียจที่จะเข้าแล้ว ก็คลิปนี้ก็ จบไว้แค่นี้นะครับสำหรับ การคอสเพลย์ Thailand game show 2 วันนะครับผมคือผมจะไปแค่วันเดียวแหละแต่ว่าผมจะลองไป ผมไป2วันไปที่เรียบร้อยแล้วนะผมโอเคคนดูครับอย่าลืมนะครับกดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งนะครับเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆต่อไปกันด้วยนะครับผมสำหรับคลิปนี้ครับขอลาไปก่อนครับไว้เจอกันคลิปหน้านะครับ คลิปนี้นะครับขอลาไปก่อนครับสวัสดีครับผม